เดี๋ยวผมจะมาสาธิตชุดป้องกันโควิดนะฮะไม่ใช่ว่าจะถุงมือแล้วก็ใส่นะฮะ ปากแล้วก็ใส่ใส่ทุกอย่างครับโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ป้องกันครับป้องกันแบบไหนครับดูฮะนี่คือการป้องกันของโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์จะสาธิตแบบชดๆให้เห็นเลยว่าป้องกันยังไงเวลาคุณมาเรียนเนี่ย เชื่อมั่นยังไงว่าของเราปลอดภัยนะครับหรือท่านจะนำไปใช้ก็ได้นะฮะเราไม่ว่ากันอันดับแรกนะครับถุงมือไม่มีใช่ไหมถุงมือไม่มีนี่เลยครับหาถุงนี่เลยฮะอ่าอ่าสวมนะฮะ แล้วก็ อ่าพันเออ นะฮะแล้วก็พันเลยนี่นะนี่พันเลยถุงมือถุงมือ เป็นไงครับ นี่ฮะ พันเลยครับนี่ เป็นไงถุงมือปลอดภัยไหมเออชกมวยเลยอ่าแล้วก็ไฟตรงนี้อีกนะฮะ อ่ามัดเข้าไป อ่าพันอีกนะฮะ แล้วก็พันเข้าไปนะฮะแล้วก็มีนี่ คัตเทปนะฮะ มาพันนะครับ นี่พันพันพันนะครับ นี่เราพันทุกขั้นตอน นี่เห็นไหมฮะนี่นะถุงมือครับเห็นนะฮะเนี่ยไปไหนปลอดภัยครับปลอดภัย ถุงมือแค่นี้ไม่พอครับนี่ถุงมือใส่สองอันเลยอ่าซ้ายขวาใช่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  อ่าแล้วก็ใส่แมสอีกนะฮะ นี่ นี่แมสนะฮะ นี่ สองชั้นเลย อ่าไม่พอไม่พออืมไม่พอมีอีกนะฮะ เราใส่กันสองชั้นเลยครับ นี่นะฮะ อย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัยนะ นี่นะ ใส่เข้าไปเลย นี่สองชั้นอ้าวอยู่ในหูโอ้ยแล้วถุงมือไม่ถนัดเลย นะนี่นะ ใส่ถุงมือ นะ กระจกหมวกกันน็อกนะครับกระจกหมวกกันน็อกนะพี่นวลเภสัชนะทำมาให้นะครับ ทำมาให้โค้ชนะฮะพี่นวลเภสัชทำมาให้โค้ชเพื่อความปลอดภัยของโค้ชนี่ เป็นไง ชุดถุงมือ ถุงมือนะฮะเพื่อความปลอดภัยไปไหนเราก็จับ แบบนี้อันนี้เอาไว้นักเรียนใส่นะฮะ เห็นครับ เป็นไง ไว้ใจได้ยังโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์นะครับว้ายตกใจ <laughs> อะไรนะฮะ นะฮะก็ มีลูกค้าทักมานะ ตอนนี้นะครับ โค้ชวัชรินทร์ก็มีสอนอยู่นะครับ แต่รับไม่เยอะรับทีละท่าน นะฮะสองท่าน แต่ทุกคนต้องป้องกันตัวเองนะครับ ครับนี่คือชุดป้องกันโควิดนะฮะของโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ครับผม เย้